โอเค วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กกอไก่ ขอ ขอไข่ ขอ คอขวด คอ คอควาย คอ คอคน คอ คอระฆัง ยอ ยอยู จอ จอจาน ฉอ ฉอชิง ชอ ชอช้าง ซอ ซอโซ่ ชอ ชอบชือ ยอ ยอผู้หญิง ดอ ดอชดา ตอ ตอปะตัก ถอ ถอถาม ทอ ทมนโท ทอ ทอวุเท่า นอ นอเนน ดอ ดอเด็ก สระแอ สระแอะ กอ กอแอะแกะ ฟอเฮ้ขอ ขอ ขอแอะแพะ ลอแอะและ ชอแอะชอแอะแฉะ ชอ นอแอะ แนะ คอแอะแคะ ยอแอะแงะ มอแอะแมะ เด็กชายชัยนันท์ตุตินาสกุล ชั้นอนุชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลนครพนมม่อครูจิ๋มครับ